ครับผมสวัสดีครับ สวัสดี อ่า เพื่อนช่างและ ท่านที่มีความสนใจนะครับในงานซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้า ทั่วไปนะครับ วันนี้ ช่างวาพาซ่อมนะครับ จะพามาซ่อมนะครับ พัดลม ไอเย็นนะครับ ยี่ห้อนะครับ ยี่ห้อมาสเตอร์โคนะครับ ยี่ห้อมาสเตอร์โคนะครับ ตัวนี้ เป็นระบบสวิตช์นะครับ เป็นระบบสวิตช์นะครับ มีสวิตช์ปิดเปิดน้ำนะครับ ดูดน้ำปั๊มน้ำนะครับ มีสวิตช์สวิงนะครับ มีมี low มีนี่นะครับ คล้ายๆพัดลมนะครับ speed หนึ่งสองสามนี่นะครับ เลขหนึ่งเลขสองเลขสามนะครับ ลูกค้ายกมาให้ซ่อมนะครับ เพราะว่า ปั๊มน้ำไม่ขึ้นนะครับ ปั๊มน้ำไม่ขึ้นนะครับ ซ่อมพัดลมไอเย็นครับ ง่ายๆนะครับ ไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อนอะไรนะครับ ท่านซ่อมเองนะครับ ได้เลยนะครับ ท่านซ่อมเองที่บ้านได้เลยนะครับ นี่ผมก็ เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็เปลี่ยน ปั๊มน้ำ นะครับ ตัวใหม่ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้ยึดน็อตนะครับ อาการปั๊มน้ำไม่ขึ้นก็นะครับ เช็คง่ายๆนะครับ วิธีเช็ค หนึ่ง เช็คสวิตช์นะครับ เช็คสวิตช์ว่า สวิตช์ตัวนี้ นะครับ สวิตช์ตัวนี้ ยังดีอยู่ไหมนะครับ หน้าสัมผัสดีไหม สามารถต่อเป็นสะพานไฟจ่ายให้ ปั๊มน้ำตัวนี้ได้ไหมนะครับ พอเช็คสวิตช์เสร็จนะครับ แล้วก็ ปั๊มนี่มัน ถ้าไฟถ้าไฟจ่ายนะครับ ไฟจ่ายแต่ปั๊มไม่ทำงานก็ ซื้อปั๊มใหม่นะครับ ซื้อปั๊มใหม่มาเปลี่ยนเปลี่ยนเลยนะครับ ปั๊มดูดเสียนะครับ ปั๊มดูดเสีย ถ้าท่านหาซื้อนะครับ ปั๊มสเปคเดิมไม่ได้นะครับ หรือว่าไม่มีขายแล้วนะครับ ให้หาตัวนะครับ ใกล้เคียงนะครับ ส่วนตัวเดิมตัวเก่าตัวนี้ก็ ทำงานอยู่ที่นะครับ เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์ถึง สองร้อยสี่สิบ โวลต์ ห้าสิบ หกสิบ เฮิรตซ์นะครับ สี่ วัตต์นะครับ พลังดูด ดูดน้ำขึ้นมานะครับ ปล่อย ปล่อยลงฟิลเตอร์นะครับ ปล่อยลงฟิลเตอร์ตัวนี้นะครับ ถ้าท่านหานะครับ สี่วัตต์ไม่มีนะครับ ให้ให้มากกว่าหน่อยหนึ่งได้นะครับ เป็น ห้า วัตต์ หก วัตต์ก็ได้นะครับ แต่อย่าให้น้อยกว่า สี่ วัตต์นะครับ สาม วัตต์แบบนี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่า แรงดูดน้ำ น้อยนะครับ มัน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 เบานะ มันดูดดูดขึ้นนะครับ แต่มัน มันส่งช้านะครับผม ให้ใช้ ห้า วัตต์ก็ได้นะครับ ส่วนตัวที่ผมซื้อมาเปลี่ยนตัวนี้ก็ เป็นนะครับ เป็นนะครับ ห้า วัตต์นะครับ ห้า วัตต์ นี่นะฮะ ห้า วัตต์นะครับ ก็จะมี แรงดูดก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ อีกนิดนึงนะครับ ต่อไปนี้อ่า ผมก็จะมานะครับ ต่อนะครับ เชื่อม ปัดกีสายไฟเข้าด้วยกัน แล้วก็จะลองดูนะครับ ลองดูนะครับ ลองเสียบดู แล้วก็ก่อนอื่นนะครับ ก่อนจะลองเสียบดู ผมจะแกะพัดลมพงกระรอกตัวนี้มาทำความสะอาดก่อนนะครับ ให้ลูกค้านะครับ ครับผมทำความสะอาดให้ลูกค้า เพราะว่าฝุ่นมันเกาะเยอะมากเลยนะครับ มันก็เป็น ใบพัดพงกระรอกเหมือน ใบพัดลมแอร์นี่แหละครับ เหมือนกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะก่อนนะครับผม หลังจาก เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนปั๊ม ปั๊ม ปั๊มดูดน้ำตัวเก่าออกมานะครับ นี่นะครับ ผมก็เอาปั๊มตัวใหม่ใส่นะครับ ตอนนี้ก็ก็เปิดเปิดเปิดทดลองเลยนะฮะ เปิดทดลองเลยนะครับผม ง่ายๆครับ วิธีซ่อม พัดลมไอเย็นมันไม่มีอะไรหรอกครับ มีอย่างเดียวครับ ดูดน้ำไม่ขึ้นครับ มอเตอร์พัง ไอ้ปั๊มน้ำพัง นี่ครับ เปิดนานไม่ได้ครับ มันพุ่งครับ พุ่งแรงมาก นะฮะ โอเคนะครับผม คลิปนี้สั้นๆนะครับ แล้วก็ ประกอบนะครับ ส่งคุณลูกค้า เดี๋ยวเราลองมาเทสกันดูอีกรอบนะครับ ตอนนี้ก็ผมได้ล้างพัดลมพงกระลงกระลอกอะไรมันก็ ล้างให้ลูกค้าหมดแล้วนะฮะ โอเคนะครับ ทดสอบนะครับ ทดสอบ ทดสอบเครื่องนะครับ ทดสอบระบบน้ำตก อ่า เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือปิดงานนะครับ นำไปประยุกต์ใช้กับ ยี่ห้ออื่น รุ่นอื่นได้นะครับ เหมือนกันนะครับ เหมือนกันนะครับผม ไปใช้กับยี่ห้ออื่นได้เลยนะครับ ซื้อปั๊มก็ ซื้อ เอาสเปคเดิมนะครับ ถ้าไม่มีสเปคเดิมก็ให้มากกว่าหน่อยได้ครับ วัตต์ วัตต์มากไม่เป็นไรนะครับ วัตต์เยอะยิ่งดีนะครับ จะได้ดูดแรงนะครับ ดูดแรงขึ้นนะครับ เดี๋ยวขอประกอบตัวนี้ก่อน ครับผม แล้วก็มีอีกอย่างนึงครับ ลูกค้าก็บอกว่ามอเตอร์สวิงไม่ทำงานนะครับ ตอนนี้ผมก็เช็คให้เรียบร้อยแล้ว เช็ดเช็ดถูถู เดี๋ยวลองดู นะฮะปุ่มสวิงจะสวิงแต่ข้างในนะฮะ ข้างนอกนี่ไม่ไม่ไม่สวิง เราปรับนะครับ ปรับทิศทางลมนะครับ ก้มเงยนะครับ ดูกันว่า สวิงหรือยัง นะครับ สวิงแล้วแล้วนะครับ สวิงแล้วนะครับ ซ้ายขวา ส่งงานลูกค้านะครับ เช็ด ฝุ่น ให้ลูกค้า งานก็ โอเค นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับผม งานซ่อมนะครับ ช่างวาพาซ่อมนะครับ ครับ งาน งานซ่อมพัดลมนะครับ ไอเย็นก็ผมก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับผม คลิปหน้าต่อไปก็ รอชมนะครับ ว่าจะเป็นซ่อม งานประเภทไหนนะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้า ส่วนใหญ่จะเจอแต่พัดลมกับเครื่องซักผ้าครับ ทีวีไม่ค่อยมีนะครับช่วงนี้ ลูกค้าน่าจะไม่มีตังค์ เพราะว่าซ่อมทีหนึ่งทีวีมันซ่อมค่อนข้างราคาแพงครับ ซ่อมยากครับ ซ่อมยากนิดหนึ่งนะครับ นี่ก็ซ่อมเครื่องซักผ้า พัดลมไปก่อน ฤดูฝนนะครับ ซ่อม ซ่อมเครื่องซักผ้าครับผม ครับผม คลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามและ รับชมคลิปนะครับ ช่างวาพาซ่อมนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ